สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Pokemon Legends Arceus กันอีกเช่นเคยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมหลังจากที่ผม ปล่อยคลิปวิธีปลดล็อก ไอ้เจ้า Massive Mass Outbreak ไปนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมหา shiny กันสนุกเลยหรือเปล่าครับผมแต่บอกคำเดียวเลยครับผมว่ามอนโคตรจะโหดเลยครับผมโดยเฉพาะแบบอัลฟา โปเกมอนนะครับผมเลเวล 70-80 นิวโห โหดมากๆเลยครับผมวันนี้ผมก็เลย ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็คือว่าเดี๋ยวผมจะสรุปว่าไอ้เจ้า MMO เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมหลักการในการเกิดของมัน จะเกิดจากอะไรนะครับผมแล้วก็วิธีเตรียมตัวสำหรับไปไฟกับเจ้าโปเกมอนอัลฟานะครับผม ก็จะเป็นพวกตัวอย่างโปเกมอนแล้วกันนะครับผมก็จะยกตัวอย่างโปเกมอนว่าโอเคเราควรจะมีโปเกมอนแบบไหนอยู่ในทีมนะครับผม โอเคพร้อมแล้วใช่ไหมครับผมถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง come come Channel ให้กับผมด้วยนะครับผมถ้ากดแล้วก็ไป เราไปเริ่มกันเลยครับผม โอเคครับผมลำดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้า Massive Mass Outbreak ก่อนนะครับผม ผมจะเรียกย่อๆว่าเจ้า MMO แล้วกันนะครับผม MMO นะครับผมก็จะเกิดเฉพาะเมื่อเวลาฝนมีฝนฟ้าคะนองเท่านั้นนะครับผมแต่ถ้าเป็นแมป อาราบัสตานะครับผมก็จะเกิดเฉพาะตอนที่มีหิมะเท่านั้นนะครับผมโอเคโดยหน้าตาของเจ้า MMO นะครับผมก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยถ้าเราซูมออกมานะครับผมนี่ก็จะเป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยอยู่ในแมปนะครับผม เมื่อซูมเข้ามาก็จะมีเครื่องหมายอะไรเอ่ยเต็มแมปไปเลยนะครับผมซึ่งเครื่องหมาย MMO นะครับผม มันก็คือ Mass Outbreak นั่นแหละครับผมแต่ว่ามันจะ มี Mass Outbreak หลายๆอันนะครับผมอยู่ในแมปเดียวกันนะครับผมมันก็เลยกลายเป็น เจ้า MMO นั่นเองนะครับผมโดย ลำดับแรกนะครับผมเจ้า MMO นะครับของเรานะครับผมจะไม่รู้นะครับผมว่าแต่ละบ่อนะครับผม มันเกิดการระบาดของโปเกมอนชนิดอะไรนะครับผม ทำให้เรานะครับผมต้องบินวนสุ่มเอานะครับผมว่าเราจะเจอโปเกมอนที่เราอยากได้หรือเปล่านะครับผมแต่ว่ามันมีวิธีในการปลดล็อกพวกนี้อยู่นะครับผมก็ทำให้สามารถเห็นว่าแต่ละจุดนะครับผมเกิดโปเกมอนชนิดอะไรนะครับผมโดยการนำนะครับผมนี่เบอร์รี่นะครับผมเจ้า Aqua Berry อันนี้นะครับผมไปให้เจ้ากอนบะ มันชื่อกอนเบะใช่ไหมเจ้ากอนเบะกินนะครับผมโดยการเอามาให้คุณ ไมนะครับผมนี่ครับผมให้ไปเลยเนี่ยครับเขาก็บอกว่าเขานะครับผมต้องการ5ผลใช่ไหมครับผม นี่เราก็ให้เขาไปเลย5ผล โอเคนี่นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมเห็นจะสังเกตไหมครับมันจะมีไอคอนของโปเกมอนนะครับผมปรากฏขึ้นมานะครับผมซึ่งการทำแบบนี้นะครับก็จะทำให้เรานะครับผมไม่ต้อง บินไล่สุ่มหานะครับผมว่าเราต้องบินไล่สุ่มหา โปเกมอนที่เราอยากได้ใช่ไหมครับผมก็โอเคนี่ไม่มีโปเกมอนที่เราอยากได้ก็ปิดเกมรีเลยนะครับผมแล้วก็กลับ แล้วก็รีใหม่ใช่ไหมครับโอเคครับผมเรารู้แล้วใช่ไหมครับผมว่าเจ้า MMO นะครับผมเกิดมาได้อย่างไรแล้วก็วิธีการเปิด map ของเจ้า MMO เป็นวิธียังไงใช่ไหมครับผมเรามาดูลำดับต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ ไอคอนนะครับผมบน map นะครับผมจะสังเกตว่าบางอันก็จะมีรูปดาวแล้วก็บางอันก็จะมีรูป ผลนะครับผมเกิดขึ้นมาใช่ไหมครับผม ก็ถ้าสมมุติว่าเป็นไอคอนธรรมดานะครับผมเพื่อนๆก็จะได้รับไอเทมนะครับผมของ monster นั้นๆนะครับผม ก็คือเช่นสมมุติว่า monster บางตัวนะครับผม drop EXP นะครับผมเพื่อนๆก็จะได้ EXP เลยนะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าสัญลักษณ์มีรูปผลเบอร์รี่อยู่ข้างบนนะครับผมเมื่อเพื่อนๆจับหรือว่าฆ่านะครับผมเพื่อนๆนะครับก็จะได้รับเจ้าเบอร์รี่นะครับผมที่เราให้เจ้ากอนเบกินนะครับผมนั่นเอง โดยนะครับผม1ชุดโปเกมอนนะครับผมจะเกิดประมาณ8 ถึง 10 ตัวนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับน่าจะไม่เกินนี้นะครับผมโอเคเราก็จะได้ต่อ map นะครับผมถ้าสมมุติอย่างนี้ของผมมี map เดียวก็แสดงว่าผมอาจจะได้ประมาณสัก8 ถึง 10 ลูกนะครับผมเพื่อใช้ใน map ต่อไปนะครับ ส่วนนะครับผมถ้าเกิดสัญลักษณ์รูปดาว สัญลักษณ์รูปดาวนะครับผมมันจะ เกิดทั้งหมด2 loop นะครับผมซึ่ง loop แรกนะครับผมก็จะเป็นโปเกมอนตามไอคอนเลยอาจจะมี ขั้นที่2หรือขั้นที่3นะครับผมแล้วแต่นะครับผมว่าจะเกิดหรือเปล่านะครับ ส่วนนะครับผมอีกอันนึงนะครับผมมันจะเกิดขั้นต่อจาก ไอคอนนะครับผมขึ้นไปอีก1ขั้นหรือ2ขั้นนะครับผมตามลำดับเลยนะครับผม ก็สัญลักษณ์น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูโปเกมอนที่ผมจะแนะนำนะครับผมซึ่งมีอยู่2ตัวนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเพื่อนๆพก2ตัวนี้ติดไปนะครับผม เพื่อนๆไม่ต้องกลัวอะไรแล้วครับผมนั่นก็คือเจ้าอาเซอุสแล้วก็เจ้า เคสเซเลียนั่นเองนะครับผม ทำไมต้อง2ตัวนี้ใช่ไหมครับโอเคเรามาดูที่อาเซอุสตัวแรกนะครับผม โอเค ทำไมต้องอาร์เซอุสใช่ไหมครับผมนั่นก็คือเจ้าอาร์เซอุสนะครับผมจะมีท่า Recover นะครับผมซึ่งสามารถรีเลือดตัวเองได้นะครับผมทำให้เรานะครับผมไม่ต้องเปลือง ขวดยานะครับผมหรือเจ้าเบอร์รี่ในการเพิ่มเลือดนะครับผมแล้ว ที่เจ้าทำให้เจ้าอาร์เซอุสนะครับผมพิเศษแล้วก็เทพเหนือใครๆนะครับผมนั่นก็คือท่า Judgment นะครับผมหรือคำพิพากษานะครับผม คือท่านี้บอกได้เลยว่าโคตรจะขี้โกงนะครับผมก็คือว่า เมื่อเราใช้ท่านี้กับ monster ใดๆนะครับผมในโลกโปเกมอนนะครับผม มันจะชนะ ทุกตัวครับผม นั่นก็คือถ้าสมมติเพื่อนๆตีกับโปเกมอนธาตุน้ำนะครับผมท่านี้นะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นธาตุสายฟ้าให้เพื่อนๆนะครับผมอัตโนมัติเลย โอ้โหขี้โกงใช่ไหมล่ะครับผมใครอยากดูวิธีการใช้งานเจ้าอาร์เซอุสนะครับผมสามารถไปดูในคลิปนี้ได้เลยครับโอเคมา แล้ว status ของเจ้าอาร์เซอุสนะครับผมก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับผมดูนะครับผมอันนี้คือผมอัพเต็มละ นี่คือขนาดผมลด defense พลังป้องกันเวทนะครับผมลงนะครับยัง338เลยนะครับแล้วนี่เวล85เองนะครับผมซึ่ง ถือว่าเป็นตัวที่ ถึกอีกตัวหนึ่งนะครับผม โอเคเรามาดูตัวที่2นะครับผมนั่นก็คือเจ้า เคเซเลียนะครับผม จะสังเกต status ของเคสนะครับผมนั่นก็คือ HP นะครับผม490นะครับผมป้องกันเวท414แล้วก็ป้องกันธรรมดา390นะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับผมเอา Attack หรือว่าเอา Speed นะครับผมไปยัดให้ Defense นะครับผมก็จะทำให้เจ้าโปเกมอนตัวนี้นะครับถึกขึ้นมากๆนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่ทำให้เจ้า เคสเซเลียพิเศษนะครับผมนั่นก็คือ move ของเจ้า เคสเซเลียนะครับผมนั่นก็คือ Lunar Blessing นะครับผม ซึ่งท่านี้นะครับผมบอกเลยว่าเป็นอีกท่าหนึ่งที่ขี้โกงมากๆเลยนะครับผมนั่นก็คือมันนะครับจะทำการ Restore HP ของตัวเองนะครับผมแล้วก็ทำให้ตัวเองอยู่ในสถานะ ล่องหนนะครับผม สถานะล่องหนนะครับผมมันก็จะทำให้ ฝั่งตรงข้ามนะครับผมตีเรามิดนะครับผมหรือว่าตีเรา ไม่โดนนะครับผมนั่นเองนะครับผม ก็2ตัวนี้นะครับผมจะเป็นโปเกมอน2ตัวนะครับผมที่ผมแนะนำให้มีอยู่ในทีมนะครับผมส่วนที่เหลือก็ อะไรก็ได้ครับอันนี้ก็ผมก็เอาใช้นี่มาเก็บเลเวลอยู่นะครับผม โอเคเรียบร้อยครับผม โอเคครับส่วนไอเทมที่ผมจะแนะนำนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็คือ list พวกนี้เลยนี่ มี Stealth Spear นะครับผม Ultra Ball นะครับผมก็บอลต่างๆขั้น3นะครับผมแล้วก็เบอร์รี่นะครับผมเพื่อจะรวมโปเกมอนนะครับแล้วทำให้มันจับง่ายขึ้นนะครับผม Sticky นะครับผมก็คือปาแล้วมันติด stun นะครับผม Smoke Bomb นะครับผมทำให้เพื่อนๆนะครับ ในกรณีที่แบบไม่มีหญ้านะครับผมก็ใช้ Smoke Bomb ในการจับแล้วก็พวกเครื่องรางต่างๆนะครับผมนี่เครื่องรางต่างๆเลย ก็ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้ว่าหาได้จากที่ไหนนะครับผมก็ดูได้จากคลิปนี้คลิปนี้แล้วก็คลิปนี้ได้เลยครับผมก็รวบรวมไว้ให้เพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว โอเคครับผมและก็ลำดับสุดท้ายนะครับผมอัตราการเกิด shiny นะครับผมของเจ้า MMO นะครับผมโอเคเรามาดูกันนะครับ อัตราการเกิดนะครับผม base เริ่มต้นเลยนะครับผมนั่นก็คือ 13 ใน 4,096 นะครับผมหรือ 1 ใน 315 นะครับผมส่วนถ้าเพื่อนๆมี Research Level 10 นะครับผม ก็จะเป็น 14 ใน 4,096 นะครับผมหรือ 1 ใน 2,903 นั่นเองนะครับผมส่วนถ้าเพื่อนๆมี Research Perfect นะครับผม ก็จะเป็นอัตราที่ 16 ใน 4,096 นะครับผมหรือ 1 ใน 256 นั่นเองนะครับผมแล้วก็นะครับถ้าเพื่อนๆมี Research Level 10 นะครับผมบวก Shiny Charm นะครับผม อัตราในการเกิดก็จะอยู่ที่ 17 ใน 4,096 นะครับผมหรือ 1 ใน 241 นั่นเองนะครับผมและถ้าเพื่อนๆมี Research Perfect นะครับผมบวก Shiny Charm นะครับก็จะอยู่ที่ 19 ใน 4,096 นะครับผมหรือ 1 ใน 216 นั่นเองนะครับผม ส่วนใครที่อยากรู้อัตราการเกิด Shiny แบบอื่นๆนะครับผมก็สามารถมาดูที่คลิปนี้ได้เลยนะครับฟุ่ม โอเคครับผมก็คิดว่าน่าจบหมดแล้วนะครับผมสำหรับการแนะนำเจ้า MMO นะครับผมหรือ Massive Mass Outbreak นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย